สวัสดีครับผม คนผู้ไทบ้านภู มื้อนี้ก็หาเลาะคือเก่าครับ หาเลาะป่า หาอยู่หากินคือเก่าครับ หลังจากสองสามมื้อนะก็ขนเห็ดตาบลงแซวๆ แล้วก็ฝนตกลงมาแล้วครับ ก็เห็ดคือซ่องละเปื่อยนะครับ ก็ไปแนมเบิ่งครับ บางเทื่อได้เห็ดที่เหลือมันออก หมานมีหมานก็ติดตามไปครับ เบิ่งครับ มื้อนี้มันละหมานบ่ครับ ก็ขึ้นทางเก่าแล้วครับผม มื้อนี้ก็ขึ้นทางเก่าที่เคยพาเอฟซีพาไปเอาเห็ดอะนะครับ เพราะว่าไปเลาะก่อนกับเพิ่นเมื่อยก่อนก็ลงก่อนสิ หลังจากนั้นก็ถามข่าวเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปออกเบิ่งอีกครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปแนมเบิ่งสายเห็ดนะครับ ว่ามันไปสุดคาเลย ไปเบิ่งเห็ดเฒ่า <laughs> ไปเบิ่งไว้ครับ แล้วก็ไปเจาะเบิ่ง ฝนตกใหม่นี่ ส่วนมากนี่เห็ดก่อละออกครับ ก็ไปเจาะเบิ่งหมายเห็ดก่อเก่าพร้อมครับ นี่มาก็ตามไปครับ ติดครับ เส้นทางขึ้นภูทำเม็นครับ ครับผม ก็แนมเบิ่งฮอยก็ทางก็คือแล้วยังมีได้เปิดขึ้นมาครับ หลังที่แต่ฝนตกเมื่อคืน คืนฝนตก ฝนตกแฮงอยู่ครับ ก็ธรรมดา แต่ว่าในคนขึ้นมันก็ต้องเห็นฮอยครับ อันนี้มีได้เห็นฮอย แสดงว่ายังมีได้เปิดขึ้นมาครับ ก็ติดตามไปเบิ่งนี่นะครับ หาเลาะไปเบิ่ง ประมาณนี้มันครับ ส่วนหลายภูที่กัดเป้าหมายที่จริงอะ เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดละโงกครับ เพราะว่าเห็ดละโงกเพิ่นเนี่ย ภูนี้เพิ่นจะออกเร็ว อันภูทำเม็นเห็ดละโงกออกอะ ทางอื่นก็ออกหมด ออกหลายพร้อมครับ แต่ก็ได้เห็นเห็ดอันเห็ดละโงกออก มันจะเป็นเห็ดยางออกหลายครับ นี่ เห็ดยางออกแถวทางนะครับ ห้าวๆ ช่วงนั้นเห็ดสารพัดเห็ดออก นี่ครับ นี่คือเส้นทางที่เราย่างไป ครับผมก็แถวนี้ครับ บริเวณที่สมมติว่ามัน คันเห็ดละโงกออกอะครับ มันมีไกลก็ดอกครับ มีไกลจากบ้านมาเลยครับ ก็ขึ้นมานิดนึงครับ มันสามารถที่จะขับรถใหญ่มาได้ มาจอดไว้อยู่ฮิมตีนเขาเลยครับ แล้วก็ย่างขึ้นมาอีกประมาณ 500 เมตรครับ ขึ้นฮอดภูที่มีเห็ดแล้วครับ ส่วนมากก็ไทบ้านก็มาหาอยู่หากินก็มาแค่นี้แหละครับ แต่ว่าเพื่อมาไวก็ได้ หมานเพื่อหมานมันครับ สำหรับผู้เลยต้องการที่จะ คนผู้ไทยพามาหาเห็ดก็เบิ่งจังหวะก่อนครับ จังหวะเลยส่งเลยได้เห็ดนะ ก็คนเพิ่นจะยังบอกว่าได้เห็ดพีเด้อ แล้วก็มาส่งเลยก็มื้อที่มันก็ว่ามาก็มีเสียเที่ยวครับ มาได้เก็บเห็ดแน่นอนครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ ติดต่อสอบถามเบิ่งครับ เนี่ยนี่ก็ลุยเดี่ยวเองก่อนครับ ลุยไปหาเบิ่งผู้เดียวครับ เบิ่งจอบเบิ่งหมายก่อนครับ มาเบิ่งสภาพภู สภาพดิน ว่าเราได้เห็ดพีเด้อ ติดตามให้ครับนี่ทางนะครับ นี่ก็เห็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านบ้านภูครับ ภูเขาล้อมรอบ ภูเขาล้อมรอบครับ ที่เคยมานะครับ ตรงบริเวณนี้ก็มองเห็นวิวหมู่บ้านครับ คือนะครับ มีได้ไกลครับ เห็ดถืกฝนครับ เห็ดถืกฝนมันก็เปื่อยแล้วนะครับ เปื่อยไปแล้วครับ เปื่อยไปเลย ไปเจอต่อไปครับ ที่ต่อไป ครับ ก็มาฮอดป่าเห็ดก่อแล้วครับ เห็นไหม ดอกเทาอยู่นะครับ อ้ออยู่ครับ โอ้ย บานหมดครับ เปื่อยแล้วครับ ดอกจีกับดอกหนึ่งครับ เอาอยู่บ่ เอาไว้เป็นเชื้อมันเสีย เดี๋ยวนี้แกงเชื่อบ่ครับ นี่ดอกจี ดอกบานดอกหนึ่ง ดอกจีดอกหนึ่งครับ ดอกกำลังจูมกำลังงาม มือไว้ครับ โอ้ย ดอกสวยๆ งามๆ ไว้ดอกเดียวเลยครับ ฝนตกแฮงแล้วมันออกเอาเป็ดก่อครับ สังเกตโลดครับ เบิดจำนั้นครับ ครับผม นี่ครับ ฮอดป่าเห็ดก่อแล้วครับ อันนี้ก็มานี่ครับ มานี่ครับ มาแล้วครับ เก็บไปครับ เปื่อยละส่วนหลายครับ โอ้ มีเปื่อยขึ้นมาครับ ดอกนี้เก็บได้อยู่ครับ นี่เปื่อยหมดครับ โอ้ แต่หลายนะครับ เฒ่าแล้วเอาไม่ได้เลย เปื่อยหมด โอ้ สารภาพหลายครับ ช่วงฝนตกแฮงครับ เห็ดนี่มันออกพร้อมฝน เขาขึ้นมาแล้วครับ มันไกล ไกล ไกลคนแน่ครับ โอ้ เฒ่าเบิดนะครับ โอ้ เสียดาย เสียดายครับ ว่าเอ็ดซื้อครับ เลือกเอาครับ หาเบิ่งครับ ดอกจุ่มๆ พอได้แกงตื่มเดียวเมื่อวาน นี่ครับ ดอกนี้สวยอยู่ พอเก็บได้อยู่ครับ ก่อน ก่อแดงครับ โอ้ เปื่อยเบิด แกงซดน้ำครับ โอ้ ท้องเหลืองไปแล้ว เปื่อยหมดครับ ไม่เชื่อกัน เสียดายครับ คือกับการตะนำแต่เห็ดตาบครับ ก็เลยมีแต่เปื่อยขึ้นมา เลือกเอา เฒ่าเบิดครับ เอา เลือกเอาครับ เอาทำเอาได้ ตามไปครับ เบิ่ง มันจะได้ดอกงามๆ ดอกจุ่มๆ งามๆ ท้องหาวแล้ว ท้องดำเลย สารภาพเบิดครับ โอ้ แดงหมดแล้วครับ เปื่อยหมดแล้ว นี่ก็เอาเบิดครับ นี่กำลังงามๆ เฒ่า เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ครับ เป็นแดงอยู่ครับ โอ้ย ดอกใหญ่ครับ อ๋อ หาอยู่ ดอกบักใหญ่ครับ เบิดพี่น้องเอ้ย นี่ลาภาคไว้แล้ว เกิดขึ้นมาอยู่ครับ มีแต่คนห้อยขึ้น ห้อยคนขึ้นมาอยู่ แต่ว่ามามีถืกโถงมันนะครับ มาปั๊บมีถืกโถงมัน เห็ดมันออกแค่มื้อสองมื้อมากัน ถืกฝนมาแล้วเปื่อย เอ้ย เลือกเอาครับ ดอกบาน นี่ครับ ได้ดอกสวยๆ อยู่ครับ เอาใหม่ครับ นี่ครับ สวยงาม นี่ครับ ดอกสวยๆ สวยๆ งามอยู่ครับ นี่ครับ ข้างในพอได้ครับ หมู่นี้ ถือว่ากำลัง ถือว่ามีนั่นหลายครับ นี่ครับ หมู่นี้ ถือว่างามนะครับ หมู่นี้ ใช้ได้อยู่ครับ คู่กัน คู่สิครับ เห็ดก่อแดงครับ สุดยอดครับ นี่ครับ พอล้างได้ครับ กำลังงามครับ งามครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่เปื่อยแล้วครับ ตัวนี้จะเปื่อยแล้วครับ ยังสวยครับ ท้องเครื่องนะครับ ตีนเดียวครับ ไม่เป็น แตก แดงๆ นะครับ เปื่อยแล้วครับ ตัวนี้กำลังสวย แข็งนะครับ เปื่อยแล้วครับ เปื่อยแล้ว นี่ครับ ดอกนี้ครับ เฒ่าไปแล้ว ครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าพอได้เก็บอยู่ครับ เพราะมันส่วนหลายก็เยอะชราภาพแน่ละครับ เพราะว่าเฮาการไปหาแต่เห็ดตาบครับ มีได้เพิ่มไปจอบเบิ่งป่าเห็ดก่อครับ นี่ครับผม นี่ครับ เต็มข้องคือเก่าครับ ครับ เลือกเอาครับ ได้เลือกเอาครับ ได้ดอกงามแน่ ดอกอยู่เฒ่าแน่นะครับ แต่พอได้กินอยู่ครับ ครับ มื้อนี้ก็ได้หักหน่อไม้เมือนำนี่ครับ หน่อไม้โฮะครับ เมือต้มครับ เดี๋ยวครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผู้ติดตามเบิ่งคนผู้ไทบ้านภูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ